สบายดี มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ກັບຊ່ອງ Maisy ครัวน้อยๆ ມື້ນີ້ຊິພາຊຸມເຈົ້າໄປຕັດໝາກກ້ວຍ. ໄປເດີ້ ຕັດໝາກກ້ວຍກັນ. ตกน้ำเลย ว้าว เครือใหญ่จัง ได้แล้ว ເຄືອໃຫຍ່. เขือนี้สุกแล้ว เขือนี้สุกแล้ว อ้าย มีเพื่อนมากินด้วย โอ้ย พาเข้าขนาด ได้แล้ว ນົກມາກິນພ້ອມ. ອັນນົກກິນນີ້ຊິເອົາໄປໃຫ້ໄກ່ກິນ. ຢູ່ນີ້ມີອີກເຄືອໜຶ່ງ ກ້ວຍໄອ້ຫອມສົ້ມ. อันนี้เป็นกล้วยหอม อ่ะ ดึงลงมาเลย ดึงลงมาเลย ตัดกล้วยแบบวิถีใหม่ ດຽວຖ່າຍກັນ.
นี่ มื้อนี้ได้กล้วยทั้งหมดได้สามเครือ เครือนี้สุกแล้ว เครือนี้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้กิน หน่วยบักใหญ่ อันนี้เป็นกล้วยน้ำ อันนี้เป็นกล้วยหอมส้มเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่